หลวงพี่
พระกับโยมฮักกันบ่ได้ดอก หลวงพี่ขอให้โยมหยุดซะ
หนูฮู้ ว่าหลวงพี่ก็มีใจให้หนูคือกัน
หลวงพี่บ่ได้อยู่ในสถานะที่คิดจั่งซั้นได้ดอก
เป็นหยังคือสิฮักกันบ่ได้ พระก็คนคือกัน ถ้าหลวงพี่ย้านบาปก็สึกออกมาติล่ะ
หลวงพี่บ่อยากสร้างเวรสร้างกรรมกับไผอีกต่อไปแล้ว ถ้าเราบ่รู้จักหักห้ามใจในกิเลสตัณหา มันก็สิพาให้เสื่อมเสียพุทธศาสนาเดะโยม โยมเองก็สิมีบาปติดตัว เกิดชาติหน้าฉันใด หลวงพี่บ่อยากให้เราต้องมามีเวรมีกรรมต่อกันอีก โยมอโหสิกรรมให้หลวงพี่ซะเด้อ